ถ้ำยักษา 200 ปีที่แล้ว ในป่าที่อยู่ใกล้กับหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง มีถ้ำที่ชาวบ้านในละแวกนั้นเรียกว่าถ้ำยักษา ชาวบ้านเชื่อกันว่าถ้ำแห่งนี้มีทางเชื่อมต่อไปยังเมืองบาดาลที่เป็นที่อยู่ของพวกยักษ์ แม้ว่าไม่มีใครยืนยันได้ว่าเคยเห็นยักษ์มาก่อน แต่รอยเท้าขนาดมหึมาที่อยู่บริเวณถ้ำนั้น ก็เป็นหลักฐานว่าที่นั่นมียักษ์อยู่จริง นั่นทำให้ไม่มีใครอยากเข้าป่าไปล่าสัตว์หรือหาของป่าในป่าแห่งนั้น ในช่วงเวลานั้น ชาวบ้านในหมู่บ้านได้จัดพิธีบูชายัญ พวกเขาเชื่อกันว่า การส่งเครื่องสังเวยจะทำให้พวกยักษ์ไม่บุกเข้ามาที่หมู่บ้าน โดยจะจัดพิธีขึ้นทุกๆ5 ปี ชาวบ้านจะส่งผู้ชายกับผู้หญิงอย่างละหนึ่งคนเข้าไปที่ถ้ำยักษาแห่งนั้นเพื่อเป็นเครื่องสังเวย ผู้ที่ถูกส่งเข้าไปยังถ้ำแห่งนั้นส่วนใหญ่จะไม่ได้กลับมา แต่บางครั้งก็จะมีผู้ที่รอดชีวิตกลับมาได้ อ้าว พาตัวไอ้กล้วยกับนางแดงไปที่ถ้ำแห่งนั้นได้แล้ว ผู้ใหญ่บ้านออกคำสั่ง
ผู้ใหญ่ ปล่อยพวกฉันไปเถอะ ฉันไม่อยากตาย
ไม่ได้หรอก ข้าทำไปเพื่อหมู่บ้านของพวกเรา พวกเอ็งดวงไม่ดีเองที่สุ่มได้ชื่อของพวกเอ็ง อย่าโกรธกันเลย ข้าจะภาวนาให้พวกเอ็งรอดกลับมาได้ ที่ผ่านๆมา คนที่รอดกลับมาได้ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิง แต่ไม่มีใครจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในถ้ำนั้นได้เลย ชาวบ้านเชื่อกันว่า ยักษ์จะกินผู้ชายก่อน ส่วนผู้หญิงที่บางครั้งสามารถรอดกลับมาได้นั้น เป็นเพราะยักษ์มันกินจนอิ่มแล้วนั่นเอง แต่ความจริงจะเป็นอย่างไรนั้น ไม่มีผู้ใดรู้ได้2 วันต่อมา นั่นมันนางแดงนี่ ยักษ์มันปล่อยเอ็งกลับมาหรือ แล้วไอ้กล้วยล่ะ
ฉันไม่รู้ เมื่อคืนหลังจากที่หลับไป ตอนเช้ารู้ตัวอีกที พี่กล้วยก็ไม่อยู่แล้ว เหลือเพียงกองเลือดที่พื้น
นางแดงตอบผู้ใหญ่บ้านก่อนที่จะร้องไห้ออกมา แต่เมื่อเวลาผ่านไป การบูชายัญนั้นก็ได้เปลี่ยนไปจากเดิมที่ใช้มนุษย์เป็นเครื่องสังเวย ชาวบ้านได้ส่งสัตว์เลี้ยงในหมู่บ้านไปแทน และเมื่อความเจริญต่างๆเริ่มเข้ามาที่หมู่บ้าน พิธีบูชายัญก็ได้ถูกยกเลิกไปในที่สุด แต่ตำนานเกี่ยวกับถ้ำแห่งนี้ก็ยังคงอยู่ และไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้าเข้าไปใกล้ถ้ำแห่งนั้น ประมาณ50 ปีที่แล้ว ที่ร้านขายปุ๋ยและเครื่องมือทางการเกษตรของเถ้าแก่อ้วน ดำ ลูกจ้างของเถ้าแก่อ้วนวิ่งหน้าตื่นกลับมา หน้าตาของเขาบอบช้ำเหมือนกับเพิ่งไปมีเรื่องชกต่อย
เถ้าแก่แย่แล้ว ระหว่างไปธนาคาร ผมโดนโจรปล้น
แล้วหวานล่ะ ตอนนี้อยู่ที่ไหน ทำไมไม่กลับมาด้วยกัน
ลูกเถ้าแก่โดนพวกมันจับไป มันต้องการค่าไถ่300,000แล้วมันจะปล่อยคุณหวาน มันบอกอีกว่าถ้าแจ้งตำรวจ พวกมันจะไม่รับรองความปลอดภัย
ไอ้ดำ แล้วเอ็งพอจะรู้ไหมว่าพวกมันเป็นใคร
ผมไม่รู้ มันปิดหน้าปิดตา ไม่เห็นหน้าพวกมัน
แล้วพวกมันบอกอะไรอีก
นอกจากบอกว่าจะติดต่อมาเองก็ไม่มีแล้วครับ
เฮ้อ ตอนนี้คงต้องรอให้พวกมันติดต่อมา ไอ้ดำ เอ็งก็ไปทำแผลซะให้เรียบร้อย แล้วก็ไปพักได้
ครับ เถ้าแก่
ดำตอบก่อนที่จะเดินเข้าไปยังบ้านพักที่อยู่ทางด้านหลังร้าน ไม่นานนัก เถ้าแก่อ้วนก็ได้ยกหูโทรศัพท์โทรหาผู้กองเพชร ตำรวจที่รู้จัก เย็นวันนั้น ที่ถ้ำกลางป่าที่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านมากนัก หนึ่งกับไม้ สองโจรที่เพิ่งเดินทางมาถึงและได้จับตัวหวานมัดไว้ในถ้ำ ก่อนที่พวกเขาจะเดินออกมาคุยกันที่หน้าปากถ้ำ
พี่หนึ่ง ถ้ำนี้มันอยู่ไม่ลึกมากนัก จับยายนี่มาที่นี่ จะไม่เป็นไรหรอ
ไอ้ไม้ แกไม่รู้เหรอว่าเมื่อก่อนถ้ำนี้เรียกว่าถ้ำยักษา ว่ากันว่าเคยมียักษ์อยู่ ไม่มีใครมาแถวนี้หรอก
แล้วพวกเรามาที่นี่ ถ้าพวกยักษ์กลับมา จะไม่เป็นไรหรือ
แกเชื่อด้วยเหรอวะ ข้ากับพี่สิงห์มาสำรวจหลายรอบแล้ว ไม่เคยเจอยักษ์สักตัว ข้าว่ามันเป็นนิทานหลอกเด็กไม่ให้เข้ามาในป่ามากกว่า
แล้วพี่พอรู้ไหม ว่าพี่สิงห์จะให้ลงมือตอนไหน
ตอนไหนเดี๋ยวพี่สิงห์ก็สั่งมาเอง รีบก่อกองไฟได้แล้ว เดี๋ยวจะมืดเสียก่อน ส่วนข้าจะเข้าไปดูยายนั้นสักหน่อย
ในถ้ำที่มืดสลัว มีเพียงแสงรำไรที่ส่องมาจากปากถ้ำ หวานที่ถูกมัดนอนอยู่กับพื้น ก็ได้ตะโกนออกไปเมื่อเห็นโจรคนหนึ่งกำลังเดินเข้ามาในถ้ำ
พวกแกเป็นใคร จับฉันมาทำไม ต้องการอะไรกันแน่
ถามไม่คิด พวกข้าก็ต้องการเงินนะสิ
เงินฉันก็ให้พวกแกไปหมดแล้ว จะเอาอะไรอีก
เงินแค่ไม่กี่พันมันจะไปพออะไร จนกว่าพวกข้าจะได้เงินค่าไถ่จากพ่อของแก อย่าหวังว่าจะรอดไปได้ เอ้า นี่น้ำกับอาหารกินซะ เดี๋ยวจะตายเสียก่อน
ทางด้านผู้กองเพชร หลังจากที่เขาออกเวรตอนหัวค่ำแล้ว เขาก็ได้เปลี่ยนชุดลำลองและเดินทางไปหาเถ้าแก่อ้วนที่บ้าน
สวัสดีครับเถ้าแก่
ผู้กอง ต้องรบกวนให้มาที่บ้าน ถ้าไปที่สถานีกลัวพวกโจรมันจะรู้
ไม่เป็นไรครับ ยังไงตำรวจต้องดูแลประชาชน และถ้ามีเหตุฉุกเฉินก็โทรแจ้งได้เลย
ครับ ผู้กองเชิญนั่งก่อน
เท่าที่ฟัง มันน่าจะเป็นคนที่รู้ความเคลื่อนไหวของเถ้าแก่กับลูกสาวพอสมควร มันน่าจะเคยมาดูลาดเลา ช่วงนี้เถ้าแก่เคยเห็นคนแปลกหน้ามาที่ร้าน หรือใครน่าสงสัยมาป้วนเปี้ยนบ้างไหม
ถ้าเป็นข้างนอกร้านผมไม่ได้สังเกตเลยครับ แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่เข้ามาในร้าน สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีแต่คนในหมู่บ้าน กับคนในพื้นที่ใกล้เคียง มีแต่ลูกค้าประจำทั้งนั้น
ถ้าอย่างนั้น ยังไงเดี๋ยวผมขอถามลูกน้องเถ้าแก่ที่อยู่ในเหตุการณ์สักหน่อย
ได้ครับ ดำ ดำ ออกมานี่หน่อย
ครับ เถ้าแก่
ดำตอบรับ ก่อนที่จะเดินออกมาจากห้องที่อยู่หลังบ้าน
ดำ นี่ผู้กองเพชร ลูกของตาทองที่มาซื้อของที่ร้านเราบ่อยๆ ผู้กองเขาอยากจะถามอะไรเอ็งหน่อย
เถ้าแก่ แจ้งตำรวจแบบนี้ คุณหวานจะไม่เป็นไรหรือครับ
แต่ไม่ทันที่เถ้าแก่อ้วนจะตอบ ผู้กองเพชรได้ชิงพูดขึ้น
แจ้งตำรวจน่ะดีแล้ว ถึงจะไม่แจ้งก็ไม่แน่ว่าพวกมันจะไม่ทำอะไร มันไม่มีสัจจะในหมู่โจร
ครับ แล้วผู้กองจะถามอะไรหรือครับ
ตอนที่เกิดเหตุ เห็นว่ากำลังขับรถไปธนาคารใช่ไหม
ใช่ครับ
เล่ามาให้ละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ระหว่างทาง ท่อนไม้ มีท่อนไม้ขวางถนนอยู่ครับ ผมจอดรถจะขยับท่อนไม้ พวกมันที่ซ่อนตัวอยู่ก็เข้ามาลุมทำร้าย แล้วก็จับคุณหวานไป
จำได้ไหมว่าเกิดเหตุที่ไหน
ถนน ตรงทางจะออกจากหมู่บ้าน ก่อนถึงถนนใหญ่ทางเข้าตัวเมืองครับ
และพวกมันมีกันกี่คน
3 น่าจะ3 คน
แล้วพอจะจำรูปร่างหน้าตาคนร้ายได้ไหม
จำไม่ได้ครับ มันปิดหน้าปิดตา รู้แค่ว่าพวกมันเป็นผู้ชาย นอกนั้นไม่ได้สังเกตเลยครับ
พวกมันพาตัวลูกเถ้าแก่ไปยังไง จำอะไรได้บ้าง
พวกมันใช้รถยนต์ครับ
รถสีอะไร
สีแดงครับ
แล้วพวกมันไปทางไหน
พวกมันไปทางถนนใหญ่
เอาละนายดำ ขอบใจมากไม่มีอะไรแล้ว เถ้าแก่ ผมคิดว่าพวกมันอาจจะใช้รถที่ขโมยมา เดี๋ยวผมจะลองเช็คดูว่าช่วงนี้มีใครแจ้งความรถหายไหม บางทีอาจจะได้เบาะแสบ้าง ยังไงเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อน ถ้าพวกมันติดต่อมา เถ้าแก่รีบแจ้งผมทันที
ขอบคุณมากครับผู้กอง
ไม่เป็นไรครับ เป็นหน้าที่อยู่แล้ว
เช้าวันรุ่งขึ้น ดำที่กำลังเปิดร้านอยู่ ได้เอากระดาษแผ่นหนึ่งวิ่งหน้าตาตื่นไปให้เถ้าแก่ที่อยู่หลังร้าน
เถ้าแก่ ตอนเปิดร้าน ผมเห็นกระดาษนี่มันสอดไว้ตรงประตู
ข้ารู้ว่าแกไปแจ้งตำรวจ เตรียมเงินไว้ให้พร้อมภายในวันนี้ แล้วพวกข้าจะติดต่อมาอีกที ถ้าคิดตุกติกให้ตำรวจมายุ่งอีก ลูกสาวแกตายแน่ ไอ้พวกโจรมันรู้ได้ยังไง ขนาดผู้กองเพชรไม่ได้ใส่เครื่องแบบมาแล้วแท้ๆ
เถ้าแก่อ้วนบ่นออกมา ก่อนที่จะโทรศัพท์เล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้ผู้กองเพชรฟัง หลังจากที่เล่าจบ ผู้กองเพชรก็ได้พูดขึ้น
เท่าแก่ พวกโจรมันรู้ความเคลื่อนไหวของพวกเรา ผมว่าตอนนี้พวกเราควรทำตามที่พวกมันบอกไปก่อน เท่าแก่ออกมาธนาคารตอนนี้เลย ผมจะไปเจอเท่าแก่ที่ธนาคาร ส่วนนายดำก็ให้เฝ้าร้าน บางทีพวกโจรอาจจะวางแผนดักปล้นระหว่างทางกลับ ผมจะคุ้มกันให้เอง
ได้ครับ เจอกันที่ธนาคารครับผู้กอง
เถ้าแก่อ้วนตอบก่อนที่จะวางสาย และรีบขับรถไปหาผู้กองเพชรที่ธนาคารในตัวอำเภอ ไม่นานนักหลังจากที่เถ้าแก่อ้วนขับรถออกจากร้าน ที่ถ้ำกลางป่า สิงห์หัวหน้าโจรเดินกลับมาถึงถ้ำด้วยหน้าตาที่บึ้งตึง
พี่สิงห์ ไอ้เท่าแก่มันไปธนาคารหรือยัง พวกเราจะไปปล้นกันเมื่อไหร่
ไอ้เท่าแก่อ้วนมันไปแจ้งตำรวจ ไปปล้นตอนนี้มันเสี่ยงเกินไป
พี่สิงห์ แล้วพวกเราจะเอายังไงต่อ
ทำตามแผนสอง วันนี้กลบดานกันที่นี่ก่อน ยังไงเราก็มีตัวประกันอ๋ออาหารของพวกเองอยู่ในกระเป๋า เดี๋ยวข้าจะไปดูนางนั่นก่อน
สิงห์หันไปบอกพรรคพวกทั้งสองก่อนที่จะเดินย่างสามขุมเข้าไปในถ้ำ
พ่อของแกมันไปแจ้งตำรวจ มันคงอยากลองดีกับข้า จนกว่าข้าจะได้เงิน แกอย่าหวังจะได้มีอะไรตกถึงท้อง
หลังจากพูดจบ เขาก็เตะเข้าที่ท้องของหวานที่ถูกมัดอยู่เต็มแรง ก่อนที่จะเดินออกไปจากถ้ำ ทิ้งให้หวานนอนดิ้นด้วยความเจ็บปวดอยู่ในถ้ำตามลำพัง ขณะเดียวกัน เถ้าแก่อ้วนก็ได้มาถึงธนาคาร และได้เจอกับผู้กองเพชรที่รออยู่ด้านใน
เท่าแก่ ผมพอจะมีเบาะแสพวกโจรแล้ว
ผู้กองรู้แล้วเหรอครับว่าพวกโจรมันเป็นใคร
ยังไม่รู้หรอก แต่คิดว่าลูกน้องของเท่าแก่น่าจะรู้เห็นกับพวกโจร
เมื่อคืนผู้กองคุยกับนายดำอยู่ไม่กี่คำ ผู้กองรู้ได้ยังไงครับ
ตอนที่คุย นายดำไม่ค่อยมั่นใจที่จะตอบ ทั้งที่อยู่ในเหตุการณ์ เหมือนกำลังโกหกอะไรบางอย่าง แต่ที่สำคัญคือเมื่อคืน ผมให้สายสืบเฝ้าดูอยู่แถวบ้านเท่าแก่ สายรายงานว่ามีรถเครื่องผ่านไปผ่านมาบ้าง แต่ไม่มีใครเดินเข้าไปที่บ้านหรือร้านของเท่าแก่เลย แล้วนายดำเอากระดาษนั้นมาจากไหน และเมื่อกี้สายสืบได้วิทยุมาบอกผม หลังจากที่เท่าแก่ออกมา นายดำได้เอาก้อนหินไปวางที่โคนต้นไม้แถวแถวหน้าร้าน ถ้าจะให้เดา น่าจะเป็นการส่งสัญญาณบางอย่างให้พวกโจร
แล้วผู้กองว่าพวกเราควรจะทำยังไงดีครับ
ให้เท่าแก่ทำทีเป็นถอนเงินกลับไปก่อน แล้วค่อยซ้อนแผนจับพวกมัน
หลังจากที่คุยกันเสร็จ เถ้าแก่อ้วนกับผู้กองเพชรก็ได้เดินทางกลับไปที่ร้านของเถ้าแก่ พวกเขาไม่ได้ถอนเงินจากธนาคาร แต่ใช้กระดาษเปล่าใส่กระเป๋าเพื่อตบตา ในคืนนั้นที่ถ้ำกลางป่าอันมืดมิดในคืนเดือนมืด ในขณะที่โจรทั้งสามนั่งคุยกันรอบกองไฟอยู่ที่หน้าปากถ้ำ หวานที่ไม่มีอะไรตกถึงท้องมาทั้งวัน ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีใครบางคนกระซิบอยู่ข้างหู แต่เสียงนั้นมันแปลกๆ อย่างกับว่าไม่ใช่เสียงคน หวานพยายามมองไปรอบๆ แต่ก็มีแต่ความว่างเปล่า ความหนาวเย็นเริ่มแพร่กระจายไปทั่วถ้ำแห่งนั้น ทำให้เธอขนลุกชันไปทั้งตัว
หิว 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 ข้าหิวเหลือเกิน อยากกิน หิว หิว หิว
ใครน่ะ แกเป็นใคร
ข้าคือเจ้าของถ้ำแห่งนี้
แกเป็นผีหรอ อย่ากินฉันเลย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย
แต่ไม่ว่าหวานจะตะโกนขอความช่วยเหลือเท่าไหร่ พวกโจรที่อยู่หน้าปากถ้ำที่ห่างออกไปไม่กี่สิบเมตรก็ไม่มีทีท่าว่าจะได้ยิน
ข้าหิว หิว หิว เจ้ามาทำให้ข้าหายหิวเสียเถิด
เมื่อเสียงนั้นเงียบลง ควันสีขาวก็ได้แพร่ปกคลุมร่างของหวาน หวานรู้สึกร้อนรุ่มไปทั้งตัว อย่างกับโดนไฟเผา เธอรู้สึกเจ็บปวดไปทั่วร่าง อย่างกับกล้ามเนื้อของเธอโดนฉีกขาดออกจากกัน ไม่นานนัก สติของเธอก็เริ่มเลือนลางและดับวูบลง คืนนั้นที่บ้านเถ้าแก่อ้วน เถ้าแก่ได้เก็บกระเป๋าไว้ในห้องนอน โดยมีผู้กองเพชรเฝ้าอยู่ที่ห้องโถงด้านหน้า ทุกอย่างเงียบสงบไม่มีอะไรผิดปกติจนถึงเช้า ในตอนเช้าหลังจากที่นายดำเปิดประตูร้าน เขาก็ได้เอากระดาษแผ่นหนึ่งไปให้เถ้าแก่ที่กำลังนั่งคุยกับผู้กองเพชรอยู่ที่โต๊ะอาหาร เมื่อได้รับกระดาษ เถ้าแก่อ้วนก็อ่านข้อความในกระดาษนั้นทันที
เอาเงินมาให้ที่ทางเข้าป่าตรงที่ลูกสาวเถ้าแก่โดนจับ ให้ลูกน้องเถ้าแก่มาแค่คนเดียว ถ้าคิดตุกติก ลูกเถ้าแก่ไม่รอดแน่
เมื่อเถ้าแก่อ่านจบ ผู้กองเพชรก็ได้จับนายดำใส่กุญแจมือทันที
นายดำร่วมมือกับพวกโจรใช่ไหม
เปล่า ผมไม่รู้เรื่องอะไรด้วย
ถ้าอย่างนั้นบอกมาสิว่า เอากระดาษมาได้ยังไง ทั้งๆที่เมื่อคืนไม่มีใครเข้ามาที่ร้าน
ผมไม่รู้จริงๆ กระดาษมันอยู่หน้าประตูร้าน
นายดำคิดดีๆ ยังไงก็ไม่รอด แต่ถ้าร่วมมือกับตำรวจโทษหนักจะได้เป็นเบา
นายดำนิ่งเงียบไปสักพักก่อนที่จะพูดขึ้น
ผมขอโทษ ผมผิดเองที่ไปช่วยพวกโจร
ดำ นี่เอ็งร่วมมือกับพวกโจรจริงๆหรือ เอ็งอยู่กับข้ามาตั้งหลายปี ข้าดูแลเอ็งเป็นอย่างดี ทำไมถึงทำกับข้าแบบนี้
เถ้าแก่ ผมขอโทษ ผมไม่มีทางเลือก ไอ้สิงห์มันเป็นอันธพาลอยู่ที่หมู่บ้านของผม มันขู่ว่าถ้ามันไม่ได้เงินค่าไถ่ มันจะไปทำร้ายแม่
รีบบอกมา ตอนนี้พวกมันจับลูกเถ้าแก่ไปไว้ที่ไหน
ผมไม่รู้ พวกมันไม่ได้บอก รู้แค่ว่าพวกมันพาเดินเข้าไปในป่า ตรงที่คุณหวานโดนจับ
แปลว่าพวกมันต้องการให้เอาเงินไปให้ตรงทางเข้าป่าใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเอากระดาษพวกนี้มาจากไหน หรือว่าเขียนขึ้นเอง
เปล่าครับ พวกไอ้สิงห์มันให้มาตั้งแต่วันที่มันจับคุณหวานไป
แล้วทำไมวันก่อนในกระดาษเขียนว่า พวกมันรู้ว่าไปแจ้งตำรวจ
มันมีกระดาษสองใบที่เขียนไม่เหมือนกัน อีกใบยังอยู่ใต้ที่นอนผม
ถ้าอย่างนั้น พาไปเอากระดาษใบนั้นมาซะ
ดำเดินนำผู้กองเพชรไปที่ห้องนอน ก่อนที่ผู้กองเพชรจะค้นใต้ฟูกเจอกระดาษอีกใบตามที่นายดำบอก
และพวกมันรู้ไหม เรื่องที่แจ้งตำรวจ
ตอนนี้มันน่าจะรู้แล้วครับ พวกมันบอกให้ผมเอาก้อนหินไปวางที่โคนต้นไม้หน้าร้าน ถ้าแจ้งตำรวจ
เมื่อเห็นกระดาษแล้ว ประกอบกับคำพูดตรงกับสายสืบรายงาน ผู้กองเพชรจึงยอมเชื่อคำพูดของดำ ก่อนที่จะปลดกุญแจมือให้ ผู้กองเพชรได้วางแผนให้นายดำขับรถของเถ้าแก่เอากระเป๋าไปให้พวกมันที่จุดนัดพบ โดยมีผู้กองและตำรวจสายสืบอีกหนึ่งนายเดินทางไปด้วยโดยซ่อนตัวอยู่ในรถ เมื่อเดินทางมาถึง ดำได้ลงจากรถพร้อมกระเป๋า แต่ไม่มีแม้แต่เงาของพวกโจร เวลาผ่านไปเกือบชั่วโมง นายดำก็เดินกลับมาที่รถ
พวกมันยังไม่มาเลยครับผู้กอง
ไม่ใช่ว่าจำสถานที่ผิดนะ
ไม่ผิดแน่นอนครับ
แบบนี้มันผิดปกติแล้ว
ผู้กอง มีคนเดินออกมาจากป่าครับ
สายสืบรายงานก่อนที่ดำและผู้กองจะหันไปมองที่ทางเข้าป่า ปรากฏว่าเป็นหวานที่กำลังเดินออกมาจากป่าเพียงลำพัง เนื้อตัวและเสื้อผ้าเปรอะเปื้อนไปด้วยคราบเลือด
นั่นมันลูกสาวเถ้าแก่ แต่แปลกที่พวกโจรไม่ได้มาด้วย ยังไงพวกเราซ่อนตัวไว้ก่อน
ผู้กองกระซิบบอกกับสายสืบ เมื่อหวานเดินออกมาจากป่า เห็นรถของที่บ้านก็รีบเดินมาที่รถทันที เมื่อเดินมาถึง ผู้กองเพชรได้ถามขึ้น
คุณหวานหนีออกมาหรือครับ ตอนนี้พวกโจรอยู่ที่ไหน พวกมันตามมาหรือเปล่า
ไม่รู้ค่ะ ตั้งแต่เช้าพวกมันก็ไม่อยู่แล้ว ฉันเลยรีบหนีออกมา
แล้วได้รับบาดเจ็บตรงไหนไหมครับ
นิดหน่อยค่ะ แค่ฟกช้ำเล็กน้อย
หลังจากที่ส่งหวานไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแล้ว ผู้กองเพชรได้วิทยุเรียกกำลังเสริมเพื่อเข้าไปตรวจสอบสถานที่ที่พวกโจรใช้เป็นที่กบดานในป่า ตามที่หวานได้ให้ปากคำ ส่วนนายดำนั้นถูกนำตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพัก ช่วงบ่ายวันนั้น ผู้กองเพชรและตำรวจอีก8 นายได้เดินเข้าป่าไปยังถ้ำแห่งนั้น แต่ก็ไม่มีวี่แววของพวกโจร บริเวณรอบๆถ้ำนั้นมีเศษเสื้อผ้าที่เต็มไปด้วยคราบเลือด อาวุธปืนและปลอกกระสุนปืนนับสิบตกกระจัดกระจายโดยทั่ว
นี่มันเกิดอะไรขึ้น อย่างกับว่าพวกโจรมันต่อสู้กับตัวอะไรสักอย่าง
ผู้กองดูรอยเท้านี่สิ รูปร่างอย่างกับรอยเท้ามนุษย์ แต่ทำไมมันถึงใหญ่โตขนาดนี้
หรือนี่จะเป็นรอยเท้าหมี
แต่หมีมันไม่น่าจะทำให้สภาพแถวนี้เป็นแบบนี้ได้นะผู้กอง
มันจะเป็นตัวอะไรก็ช่างมันก่อน ยังไงรีบเก็บหลักฐานพวกนี้ แล้วรีบออกจากป่านี้กันดีกว่า
หลังจากที่ตำรวจถ่ายภาพเก็บหลักฐานและเก็บพยานวัตถุในที่เกิดเหตุอยู่สักพักใหญ่ พวกเขาก็ได้เดินทางออกมาจากป่า จากคำให้การของหวาน เศษเสื้อผ้าที่เก็บได้ในที่เกิดเหตุ เป็นของพวกโจรทั้งสามไม่ผิดแน่ ตำรวจพยายามตามจับนายสิงห์และพรรคพวก แต่โจรทั้งสามได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย หลังจากที่ตำรวจไปตามสืบที่หมู่บ้านเดิมของนายดำ ชาวบ้านและผู้ใหญ่บ้านช่วยกันรับรองว่านายดำไม่มีประวัติเกี่ยวข้องกับพวกนายสิงห์ จึงได้กันนายดำไว้เป็นพยาน ผ่านไป1 สัปดาห์ ผลตรวจคราบเลือดในที่เกิดเหตุก็ออกมาว่า เลือดนั้นเป็นของนายสิงห์และพรรคพวก ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ต่างลงความเห็นว่า ถ้าเสียเลือดในปริมาณที่เยอะแบบในภาพถ่าย ก็ไม่น่าจะมีชีวิตรอดได้ ตั้งแต่นั้นก็ไม่เคยมีใครเห็นพวกโจรทั้งสามอีกเลย หวานที่ผ่านเหตุการณ์ร้ายนั้นมาได้ เธอมักจะฝันร้ายแบบเดิมเป็นประจำ ในทุกคืนเดือนมืดของทุกเดือน ในความฝันนั้น ท่ามกลางความมืดในถ้ำที่หวานโดนจับ เสียงประหลาดที่เธอได้ยินกลับมาหลอกหลอนอีกครั้ง ควันสีขาวค่อยๆไหลมาปกคลุมร่างของหวาน ก่อนที่จะแทรกซึมเข้าไปในตัวเธอจนหมด กล้ามเนื้อของเธอเริ่มกระตุก และร่างกายก็เริ่มมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น แขนและขาของเธอยาวขึ้น กล้ามเนื้อทุกส่วนค่อยๆขยายตัว ผิวหนังที่อ่อนนุ่มหยาบกร้านขึ้นไม่ต่างจากกระดาษทราย เล็บและฟันของเธอยาวและแหลมคมขึ้นเช่นกัน จนในที่สุด ร่างนั้นก็สูงเกือบ5 เมตร ร่างกายมหึมาของเธอนั้นขยับไปเอง โดยที่หวานนั้นไม่สามารถควบคุมได้เลย เธอได้เดินออกจากถ้ำเผชิญหน้ากับโจรทั้งสามที่กำลังนั่งล้อมรอบกองไฟ เมื่อพวกโจรเห็นร่างอันมหึมาเดินออกมาจากถ้ำ ต่างก็ลนลานรีบคว้าปืนมากระหน่ำยิงจนกระสุนหมดลังเพลิง แต่กระสุนของปืนพกนั้นไม่สามารถผ่านผิวหนังที่แข็งและหนาไปได้ เมื่อกระสุนปืนไม่สามารถทำอะไรได้ โจรทั้งสามวิ่งหนีอย่างสุดกำลัง แต่ก็หนีไม่พ้น พวกเขาโดนจับฟาดลงกับพื้นเต็มแรง และถูกนางยักษ์จับกินไม่เหลือซาก นั่นทำให้น้ำหวานต้องสะดุ้งตื่นทุกครั้งที่ฝันร้ายแบบนี้ ทางด้านนายดำหลังจากที่รอดจากคดีมาได้ เขารู้สึกละอายใจไม่กล้าสู้หน้าเถ้าแก่อ้วน เขาจึงได้ลาออกจากร้าน ก่อนที่จะบวช1 พรรษาเพื่อเป็นการขอขมากรรมที่ทำไว้กับเถ้าแก่และลูกสาว ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกโจรทั้งสาม ทางการได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปสำรวจในป่าแห่งนั้น แต่ก็ไม่พบสัตว์ดุร้ายแม้แต่ตัวเดียว ไม่มีใครรู้เลยว่าในวันนั้นเกิดอะไรขึ้นในป่า แม้แต่หวานก็ไม่อยากเชื่อว่าฝันร้ายของเธอนั้นจะเป็นเรื่องจริง